คลิปนี้ปันจะมาแชร์ไอเดียตกแต่งใบงานธีมวันต่อต้านยาเสพติด เริ่มจากการเขียนหัวข้อไว้ด้านบนก่อนเลยนะคะ ขอเหลาสีแป๊บนึงคำว่าวันต่อต้านนะปันจะใช้เป็นสีเหลืองนะ ส่วนคำว่ายาเสพติดปันจะใช้เป็นสีส้มค่ะ เสร็จแล้วปันก็เอาพู่กันเปียกน้ำนะคะ มาเก็บงานตัวหนังสือให้เรียบร้อยค่ะ งงละสิว่าปันใช้สีอะไรทำไมระบายเป็นสีน้ำได้แบบนี้ด้วย สีที่ปันใช้ก็คือสี pink นั่นเองนะคะ เป็นสีไฮบริดที่ระบายได้หลายเทคนิคนะคะ ระบายได้ทั้งแบบปกติและระบายได้ทั้งแบบสีน้ำเลย งานนี้ปันก็จะระบายเป็นแบบสีน้ำซะส่วนใหญ่นะ ตรงนี้ปันก็ทำเป็นสัญลักษณ์ต่อต้านยาเสพติดแบบใหญ่ๆเลยนะคะ ด้านในปันก็จะวาดเป็นเข็มฉีดยากับเม็ดยานะ ใครจะ adapt เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ตรงพื้นหลังหัวข้อเนี่ยปันก็จะระบายเป็นสีน้ำเงินนะ มันจะได้ตัดกับสีตัวหนังสือแล้วก็สีสัญลักษณ์นะคะ ชั้นแรกปันแอบระบายไม่เนียนนะคะ ปันก็เลยลงทับอีกชั้นหนึ่งใครลงสีพลาดแบบปันก็แก้งานได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยเราด้วยความที่ตัวสีเขาทึบนะคะ เราเลยสามารถลงสีทับไปได้แบบนี้ ตรงนี้ปันจะทำเป็นป้ายข้อความว่า say no to drugs ที่มีความหมายว่าปฏิเสธยาเสพติด ตัวหนังสือสีแดงเด่นๆเลย ตัวการ์ตูนตรงกลางแผ่นเนี่ยปันก็จะวาดเป็นเด็กผู้ชายนะ ที่ทำมือเป็นเหมือนกากบาทที่แบบปฏิเสธยาเสพติดอะที่ปันแต้มสีแดงๆไปแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะเพราะสามารถใช้สีเนื้อเกลี่ยแบบนี้ได้ แล้วปันก็เอาพู่กันเปียกน้ำมาระบายทับอีกทีนึงนะ ให้กลายเป็นสีน้ำนะคะ เป็นสีที่ระบายสนุกมากนะเอาดีๆ ผมมันก็ระบายเป็นสีน้ำตาลนะ เออปันลืมบอกว่าสีตัวนี้ถ้าใครใช้เสร็จแล้วอย่าลืมปิดฝาแบบนี้นะคะ ตัวการ์ตูนก็ออกแบบได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ต้องทำเหมือนปันเป๊ะๆก็ได้นะ ตรงเสื้อเนี่ยปันจะระบายเป็นสีแดงแสดงถึงความต่อต้าน พื้นหลังปันก็เลือกเป็นสีเหลืองนะคะ มันจะได้ตัดกับสีแดง แล้วใครที่อยากระบายสีด้วยเทคนิคเปียกบนเปียกหรือเปียกบนแห้งเนี่ยสามารถนำสีนะคะ มาระบายบนถาดแบบนี้ แล้วก็นำน้ำมาผสมแบบนี้ได้เลย เอาดีๆสีกล่องนี้คือระบายได้หลายเทคนิคมาก มี 12 สีแต่ว่าใช้คุ้มสุดๆ ตรงกล่องข้อความที่เอาไว้สำหรับเขียนเนี่ยปันก็จะมาระบายด้วยเทคนิคเปียกบนเปียกนะคะ ปันอยากได้สีแบบจางๆ แล้วก็ฟุ้งๆนะ มันจะได้ไม่เด่นมากนะคะ แล้วเวลาเขียนก็จะได้มองเห็นด้วย สีมันจะได้ไม่แน่นไปหมดนะ ระบายแล้วก็จะได้สีฟุ้งๆแบบนี้เลย ส่วนพื้นหลังที่เหลือเนี่ยปันจะระบายด้วยสีฟ้าแบบปกตินะคะ ไม่ผสมน้ำแล้วนะ สีคือระบายนุ่มลื่นมาก แล้วด้วยความที่ไส้สีเขาใหญ่ระบายเสร็จเร็วด้วยนะ แล้วใครระบายแล้วโต๊ะเลอะก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายแบบนี้เลย เสร็จแล้ว มีใครดูคลิปนี้จบบ้าง คอมเมนต์อิโมจิยาบอกปันทีนะ เป็นงานที่ระบายสีเต็มแผ่นแต่เสร็จเร็วมาก เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย